อาชีพการเลี้ยงกวางในประเทศไทยนะครับมีการเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับเป็น10 ปีด้วยกันนะครับโดยสหกรณ์ผู้เลี้ยงกวางนะครับแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมปศุสัตว์ส่งเสริมดูแลอยู่แต่ความสำเร็จของการเลี้ยงกวางเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่มากนักเพราะว่าต้นทุนการเลี้ยงกวางสูงมากเพราะฉะนั้นกวางจึงถูกนำมาเลี้ยงที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานแห่งนี้นะครับเพื่อดูว่าความเป็นไปได้จะมีแค่ไหนต้นทุนเป็นอย่างไรคราวนี้กวางที่จะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีกวางหลายสายพันธุ์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกวางม้ากวางดาวกวางแดงนะครับซึ่งกวางทั้งหมดเนี่ยนะครับบางตัวก็เป็นสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองนะครับของประเทศไทยซึ่งเลี้ยงไม่ได้คราวนี้การจะเลี้ยงกวางให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคงต้องเป็นกวางที่ไม่ได้อยู่ในกฎหมายเราจึงมีการนำเข้ากวางพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าพันธุ์กวางลูซ่าซึ่งนำเข้าจากประเทศนิวแคลิโดเนียนะครับเราเลี้ยงอยู่ในประเทศไทยได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายพอเรามาเลี้ยงที่นี่นะครับสิ่งที่เราต้องการทำคือว่าเราเลี้ยงอย่างไรจะให้ต้นทุนถูกที่สุดเกษตรกรเลี้ยงได้และสำคัญที่สุดการเลี้ยงกวางเนี่ยถ้าเราจะผลิตเขากวางอ่อนสิ่งที่ต้องมีเลยคือเรื่องของการที่ต้องมีคอกตัดเขากวางอ่อนคราวนี้พอเราศึกษาว่าเราจะเอาคอกตัดเขากวางอ่อนมาจากไหนเราต้องมีการซื้อครับพอเราจะซื้อ unit หนึ่งหรือว่า1ชุดเนี่ยประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทซึ่งในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงดำริไว้ชัดเจนนะครับว่าการจะกระทำใดๆก็แล้วแต่ถ้าต้นทุนสูงมากเทคโนโลยีแบบ เยอะมากเนี่ยอย่าเอามาให้เกษตรกรทำเพราะว่าทำไม่ได้วันมันเป็นความจำเป็นครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจะต้องดำเนินการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของการทำคอกตัดเขากวางอ่อนให้มีความเหมาะสมกับสภาพภูมิสังคมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายถูกๆนะครับไอเดียที่ได้นะครับเราก็ลองค้นคว้าหาข้อมูลจากทั้งโลกโดยใช้ google.com แล้วหนึ่งไอเดียที่ได้มาจาก google.com คือคอกตัดเขาของยุโรปซึ่งเป็นวงแล้วก็มีจากที่กว้างๆเข้าสู่ที่แคบเราได้ไอเดียดีๆจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งคือการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนจากตอนอุโมงค์ย่อส่วนล้อสองส่วนเนี่ยมาผสมกันแล้วก็จินตนาการร่วม คิดพัฒนาไปเรื่อยๆเราใช้เวลาอยู่ 2-3 ปีพัฒนาจนกระทั่งได้คอกตัดเขากวางอ่อนที่เป็นต้นแบบเราเรียกว่าคอกตัดเขากวางอ่อนแบบภูพานโมเดลซึ่งประสบความสำเร็จสูงมากแล้วใช้มาแล้วประมาณ 7-8 ปี โอเคเดี๋ยว พร้อม
ครับผม
ขอแก้วอะไรหนึ่ง
ใส่เหล้าไหมครับ
พร้อมอ่ะ ใส่นะครับเราใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ให้เวลาน้อยที่สุดเพื่อทำให้เขาเครียดน้อยที่สุด เห็นว่าเราใช้เลื่อยคมๆแล้วก็ตัด เห็นไหมครับเรียบร้อยเราได้เขามาหนึ่งข้างแล้วครับข้างที่สองเลยครับ เห็นว่าแต่ละข้างใช้เวลาไม่ถึง10 วินาทีในการเก็บหลังจากเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือต้องฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับกวางด้วย นะครับเพราะว่าเขาบาดเจ็บมีแผลนิดนึงฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ให้ยาถ่ายพยาธิเป็นการ ดูแลเขาประจำปีนะครับเท่านั้นถือว่าเป็นอันเสร็จตอนนี้เราต้องรีบทำการปล่อยกวางนะครับเพราะว่าการอยู่นานๆเนี่ยไม่มีผลดีต่อกวางเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปล่อยกวางแล้วเพื่อกลับสู่ไปใช้ข้อเขาแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติทีมงานพร้อมครับไปกันเลยครับ ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยระวัง ก็หลังจากเราได้เขากวางอ่อนมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการทำให้เขาเป็นเขากวางอ่อนแบบแห้งๆซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการอบแห้งนะครับพออบแห้งแล้วเนี่ยก็จะได้เขากวางอ่อนแบบนี้นะครับน้ำหนักก็จะเหลือไม่เท่าไหร่แล้วหลังจากได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเราก็จะทำการ ฝานให้เป็นแว่นๆนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบดให้เป็นผง แล้วก็เข้าสู่แคปซูลแบบนี้แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็เอามาเข้าเป็นขวดสวยงามเป็นผลิตภัณฑ์เขากวางอ่อนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานแบบนี้นะครับก็เป็นยาบำรุงสำหรับ เป็นอาหารบำรุงร่างกายสำหรับผู้ที่สนใจนะครับจากต้นทุน 2-3 แสนบาทต่อ 1 ชุดเราเหลือต้นทุนการผลิตอยู่แค่ประมาณสัก 20,000 ถึง 25,000 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราทำการส่งเสริมแล้วก็ถอดแบบเรียบร้อยนะครับให้กับเกษตรกรที่สนใจตอนนี้มีเกษตรกรที่มาศึกษาดูงานที่นี่เราสอนให้ว่าจะทำอย่างไรเรื่องของการทำคอกตัดเขาเราอยากจะสอนให้ว่าตัดเขาแบบไหนกวางถึงจะปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อการเลี้ยงกวางนะครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระดำริ เอาแนวพระดำริพระดำรัสของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนานวัตกรรมด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรของไทยครับ